ซื้อบ้านช่วงไหนราคาดีสุด เป็นเรื่องที่โครงการอาจไม่เคยบอกคุณนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงจากผู้ซื้อบ้านหลาย ๆ ท่านนะคะ 1 คือซื้อช่วง presale ค่ะ ช่วง presale เนี่ยเป็นช่วงเปิดโครงการนะคะ ดังนั้นส่วนลดของแถมต่างๆนี่ก็คือเยอะมาก แล้วก็ราคาตอนที่เปิดเนี่ยก็จะต่ำกว่าราคาขายปกตินั่นเองนะคะ ข้อดีคือเราจะได้เลือกบ้านที่เราต้องการในทำเลที่ใช่ในสเปคที่ใช่ก่อนใครๆนะคะสองคือช่วงกลางปีและปลายปี จะเป็นช่วงปิดงบนะคะ โดยเฉพาะสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าลดแลกแจกแถมนะ3ช่วงปิดโครงการนะคะ ช่วงปิดโครงการเนี่ยเรียกได้ว่ามีส่วนลดเยอะสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าบางโครงการเนี่ยไม่อยากเสียค่าบริหาร ค่าบริหารคืออะไรนะคะ ค่าบริหารโครงการก็คืออาจจะต้องจ้างพนักงานมานั่งในสำนักงานขายเพื่อรอลูกค้านะคะ แต่บางโครงการเนี่ยเลือกตัดปัญหาโดยการที่ เอาตรงนี้ไปเป็นส่วนลดบ้านนะคะเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามานะคะ จะบอกว่าช่วงเนี้ยส่วนลดเยอะสุดๆแต่มันมีข้อเสียตรงที่บ้านที่เหลือให้เราช้อปปิ้งหรือให้เราเลือกเนี่ยก็จะอยู่ในจำนวนที่น้อยลงนะอาจจะเหลือแค่ 2-3 หลังเท่านั้นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ซื้อบ้านเมื่อพร้อมและจำเป็นสำคัญที่สุดค่ะ